แล้วบังเอิญมันมีไอ้นายพรานคนหนึ่งชื่อหม่องเกเล่เป็นพรานแบบพรานสมัยก่อนนะไอ้ที่ว่าเป็นพรานยิงธนูล่าสัตว์อาบยาพิษเนี่ย ยาพิษเนี่ยมันก็ยิงยิงเนี่ยสัตว์มันไม่ตายทันทีแต่พิษมันจะค่อยๆออกฤทธิ์มันก็สะกดรอยเลือดไปทีนี้ไปถึงตอนพลบค่ำมากละอ่าก็กะว่าพรุ่งนี้จะตามต่อก็ปีนขึ้นไปนอนบนต้นไม้
อันนี้ อ่า อ่า
ตอนเช้าลงมาไอ้รอยเลือดที่เย็นๆตามมาพบค่ำเนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นหินสีแดงๆ มาปุ๊บแกก็มาแบบไม่รู้เรื่องอ่ะมาถึงก็มาเช่าโรงแรมนอนอยู่ชายทะเลแล้วบังเอิญมันมีไอ้นายพรานคนหนึ่งชื่อหม่องเกเล่เป็นพรานแบบพรานสมัยก่อนนะไอ้ที่ว่าเป็นพรานยิงธนูล่าสัตว์อาบยาพิษเนี่ย ยาพิษเนี่ยมันก็ยิงยิงเนี่ยสัตว์มันไม่ตายทันที
อันนี้ อ่า
แต่พิษมันจะค่อยๆออกฤทธิ์มันก็สะกดรอยเลือดไปทีนี้ไปถึงตอนพบค่ำมากละอ่ะก็กะว่าพรุ่งนี้จะตามต่อก็ปีนขึ้นไปนอนบนต้นไม้
อ่า
ตอนเช้าลงมาไอ้รอยเลือดที่เย็นๆตามมาพบค่ำเนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นหินสีแดงๆก็เลยเก็บเข้ามาถามผู้ใหญ่บ้านที่มาเฮงเก้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยชื่อหม่องเกเล่ไอ้หม่องเกเล่นี่พานผู้ใหญ่บ้านชื่ออึมดูตู้เอ้าเฮ้ยผู้ใหญ่บ้านนี่คือเป็นคนที่มีความรู้อ่ะเคยมาเมืองหลวงอ่ะไม่รู้เหมือนกันแต่มันน่าจะมีราคาก็เรียกประชุมลูกบ้านเก็บตังค์
เลย ครับ
<laughs> ส่งไอ้เนี่ยไปเข้าเมืองหลวงสิ
ไปพิสูจน์
ไปพิสูจน์แล้วไปไปเดินไปเดินมามาเจอพี่ชาย
อ๋อ
เอาพี่ชายให้พี่ชายผมดูนี่แหละมันถึงเกิดไอ้ที่ผมเล่าให้ฟังอะมันเหมือนอินหน้าโจรอ่ะขับรถไปได้ครึ่งทางเจอแม่น้ำถ่อแพข้ามโอ้เขาบอก
ตลกดี อันนี้ไปหาแหล่งพลอยใช่ไหม
ใช่ พอไปถึงฝั่งนู้นก็ลูกหาบหาบไปถึงตรงไหนก็
เออ
กลางคืนก็ตั้งเต็นท์กันนั่นแหละอันนี้อันนี้คือสตาร์ทพอต่อมา
คือ เออ
พอพี่ชายผมทำเหมืองแล้วอะไรละมีออฟฟิศมีอะไร
หมายความว่าเราไปเจอแหล่งพลอยตรงนี้แล้วว่ามันดีแน่ๆ
ถูก
เราจะขุดละ
ถูก
แล้วเราไปขุดเราจะไปอยู่ดีไปขุดได้ไงไม่ขออนุญาตรัฐบาล
ขอสัมปทานดิก็แล้วมันไม่มีใครเลยสมัยนู้นเพิ่ง
อ๋อ อยากทำก็ทำมาเลยก็รัฐบาลบอกอย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่พี่มันเพิ่งเปิดประเทศเพิ่งเปิดให้มีการค้าขาย
เออ เออ เราต้องเสียตังค์ป่ะ
ทางอธิบดีกรมพลอยบอกคุยกับพี่ชายผมบอกโอเค don't worry I will give you a chance young man ตอนนั้นพี่ชายผมยังเป็น
เออ
young man อยู่นะ
ยังแมน
I will give you a chance
<laughs>
เขาก็ออก license ให้เออว่าก็ไปทำไปเริ่มไปมันก็เริ่มมาจากนั้นมันมันต้องมี
เออ ไป survey แล้วป่ะ
survey ก่อน
เออ
survey มันมี license สองชนิดเขาเรียก prospecting license ไป survey
เออครับ อืม
สิบตารางกิโลเมตรแล้วพอจะทำจริงๆทำตรงนี้ก็ทำเป็น mining license
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทีนี้ไม่ใช่สิบตารางกิโลเมตรละพื้นที่ตรงไหนอยู่ก็ตีแปลงมา
เออ เออ
พอตอนหลังมันก็เลยพัฒนาไปเป็นก็มีคนจันทร์คนซื้อพลอยอะไรเขาก็ไปนั่งไปนั่งซื้อที่ออฟฟิศเราอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ซีนพลอยก็ส่งกลับมาขายเมืองไทยมาเจียที่จันทบุรี
ครับ ครับ
อันนี้พูดถึงคนจีนมั่งคนจีนไปยังไงยุทธศาสตร์ของประเทศจีนเนี่ยเขาจะมี หลายระดับระดับรัฐบาลเลยเนี่ยเขาก็จะลงไปช่วยเหลือเขามีเงินให้เปล่าแทนซาเนียสร้างสนามกีฬาสร้างโรงพยาบาลสร้างท่าเรือบริษัทที่ผมพูดเมื่อกี้
ครับ
ที่เขาไปเขาก็ไปร่วมทำอ่าเหมืองทองกับเราเขาเป็นรัฐวิสาหกิจระดับมณฑลระดับมณฑลนี่ใหญ่นะฮะเหมือนกับประเทศนึงอ่ะ
นานจริงนั่นเหรอ เออ ใหญ่ใหญ่ ใช่ใช่
เขามีการลงทุนใน สิบสี่ ประเทศ แล้วเวลาตัว general manager เขาไปตรวจงานที่แทนซาเนียเขาไม่ได้มาบริษัทผมบริษัทเดียวเขายังมีบริษัทสร้างเขื่อนสร้างถนนอยู่ที่นู่น
ครับ
ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือรัฐบาลจีน อันเนี้ยหนึ่งระดับรัฐบาลเขาให้เงินช่วยเหลือเขาให้เงินกู้โครงการใหญ่ๆ
ครับ
เหมือนกับที่เขาให้รถไฟลาวให้เขมรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า อ่า
แล้วก็มีระดับระดับมณฑลที่เข้ามาลงทุนเองอย่างที่มาร่วมกับบริษัทพี่ชายผมเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีระดับเอกชนรายใหญ่รายย่อยรายเล็กมาอย่างเพื่อนผมเนี่ยที่ผมเจออะ
ครับ ครับ
แล้วคนจีนนี่มันกล้าพี่มันอยู่ดีๆมันไม่รู้เพื่อนผมเนี่ยคุยภาษาจีนอย่างเดียวนะคนจีนนะพูดภาษาจีนอย่างเดียวภาษาอื่นพูดไม่ได้
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วมันมาได้ยังไงแอฟริกาเออ
ใจใจมันทำด้วยอะไร <laughs> มาได้ยังไง
แต่ระบบจีนเนี่ยเขา support คนของเขาดีอย่างที่บอกคุณไม่รู้เรื่องอะไรเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่สถานทูตเข้าไปรับเสร็จปุ๊บเข้ามาอยู่ตรงนี้
ไปหาข้างหน้า เออ เอามาช่วยเลยเป็นผู้ช่วยเลย
เออแล้วเขาบอกว่าอ้าวติดต่อเรื่องอะไรติดต่อเรื่องพลอยใช่ไหม
เออ เออ
อ่าเปิด Yellow Page สมัยนู้นเป็น Yellow Page
เอ อเปิดหา
อ่าเปิดหาอ้าวติดต่อคนนี้โทรไปอะไรอย่างงี้
นัดหมายเลย
ทุกวันนี้ลูกชายเขายังมานั่งซื้อพลอยที่ออฟฟิศส่งพลอยกลับเมืองจีน
เออ
เดือนละ สองสาม คอนเทนเนอร์ไอ้พลอยเกรดต่ำมานะ
อ๋อยังซื้อแทนซาเนียที่พลอยแทนซาเนียอยู่ตอนนี้เหมืองที่แทนซาเนียก็ยังทำงานอยู่
เหมืองไม่ได้ทำแล้วครับเหมืองไม่ได้ทำ
แต่ว่าไปซื้อพลอยเฉย
ไปซื้อพลอยคือเรามีไอ้ mining license
ๆครับ
แล้วก็มี dealer license ซื้อขายได้แล้วก็มี export license สามารถส่งออก
ครับ อ๋อ อ๋อตอนนี้เราก็ไม่ขุดละเราเราก็ให้คนอื่นขุดดีกว่าแล้วเราก็มาขาย
ไม่ขุดละ อ่ะแต่ทีนี้เล่าเรื่องคนจีนนิดนึงคนจีนเนี่ยหนึ่งกล้าฉับไว
ครับ
ทำอะไรทำจริง
ครับ
อย่างเข้าไปซื้อพลอยเนี่ยพ่อค้าพลอยคนไทยเนี่ยเขาไปซื้อเขาก็นั่งอยู่ในออฟฟิศใช่ไหมอย่างเก่งก็ไปเช่าออฟฟิศอยู่ในเมืองที่มันมีขุดพลอยอ่ะ
ครับ
แล้วก็ไปเปิดซื้อขายคนจีนขี่จักรยานก็ไม่ได้ป่าไปหามันไม่กลัวคนจีนนี่แบบคิดแล้วมันทำเลยอ่ะแล้วไปไปตั้งร้านเปิดขายของอะไรนู่นนิดนิดหน่อยหน่อยก็จุกกระจิกเยอะแยะไปหมดหน้าร้านขายของหลังร้านก็นอนอยู่หลังร้านเนี่ย
ครับ มาจากไหนอ่ะ พวกคนจีนนี่มาจากไหนมาจาก
โอ้ยมาจากทุกมณฑลมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่คนจีนมาเมืองไทยก็แต้จิ๋วไหหลำกวางตุ้งอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อ
ไอ้นี่มันแบบร้อยพ่อพันแม่อย่างผมเคยพูดในคลิปก่อนน่ะมาอยู่ที่นี่ได้ไงคุยไปคุยมาบอกเถ้าแก่ส่งมา
เออ เออเออ เออเออใช่ใช่แล้วก็อยู่เลย
ไปเปิดตลาดเปิดตลาดนี่ไปขายก่อนขายได้แล้วค่อยว่ากัน
ใช่ เออใช่ใช่ใช่
เนี่ยมันมีลักษณะนี้เยอะแล้วก็เขาก็ชักชวนกันมาแล้วก็มาดูอ่ะตรงนี้อ่ะตลาดแอฟริกายังขาดแคลนเสื้อผ้านะประดับตกแต่งบ้านอะไรตอนหลังมันจะมีในทางดาร์เอสซาลามเนี่ยมีมีตลาดเอ่อค้าปลีกเหมือนโบเบ้บ้านเราอ่ะเขาเรียกตลาดคาเลโก้สิบปีหลังเนี่ยคาเลโก้เนี่ยกลายเป็นตลาดจีนไปแล้ว
อ๋อมีแต่คนจีน
สมัยผมไปตอนแรกๆนะตอนนั้นรถยังไม่ติดอ่ะโอ้ไปจากยี่สิบกว่าปีได้แล้วมั้ง
ครับ
รถยังไม่ติดพอตอนหลังเนี่ยพอเศรษฐกิจมันเจริญในยุคสมัยประธานาธิบดีกิเกวเต้นะ
ครับ
กิเกวเต้เนี่ยผมรู้จักเคยไปเยี่ยมเหมืองตอนเราทำเหมืองอยู่อ่ะแล้วก็พี่ชายเคยเคยพาไปหาที่กระทรวงตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีเหมืองแร่นะยังไม่ได้เป็นประธานาธิบดี
ครับ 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 ครับ
หน้าเหมือนคนไทยพี่ใส่หมวกนี่นะไม่เห็นผมเพราะผมเขาหยิกถูกไหม
อืม อืม อืม
ผมตอนแรกผมเดินเข้าไปในเหมืองผมจะยกมือไหว้แล้วผมนึกว่าคนไทยเพราะแกเป็นพวกลูกครึ่งอาหรับไง
<laughs> อ๋อหน้าตาไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนนิโกล่ะเหมือนคนแบบคล้ายๆสไตล์ไทยแหละ
เอ อ เออ แต่ว่าพอพออายุมากขึ้นอะไรอ้วนขึ้นผิวคล้ำลงอะไรก็จะดูออกไปทางนั้นแต่ว่าตอนหนุ่มๆเนี่ยโอ้โหยังเหมือนเหมือนเออเหมือนเหมือนคนไทยตอนนั้นก็ก็เคยพาไปรู้จักในสมัยกิเกวเต้เนี่ยเศรษฐกิจก็พัฒนาขึ้นมาเยอะก็เปิดโอกาสคนจีนเข้าไปนะพี่เชื่อไหม
ไปละ อ่า ยังดูดีนะ เออ อืม
มีอยู่ยุคหนึ่งอ่ะตอนนั้นอ่ะเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วอ่ะคนจีนประมาณ
อืม
สองแสน กว่าคนอ่ะเข้าไป
สองแสนกว่านี่มันเป็นเมืองแล้วนะ
อยู่ในแทนซาเนีย
เป็นเมืองแล้วนะ
โอ้โห ร้านอาหารจีนนี่แบบเต็มแล้วเมื่อก่อนนะเราไปนะเราคนไทยเนี่ยเราไปซื้อปลานะตลาดปลานะ
ครับ
พี่เชื่อไหมปลากระพงปลาเก๋าเนี่ยตัวเท่าโต๊ะเนี่ยต่ำกว่ายี่สิบโลไม่กิน
<laughs> เอาเหรอเอาแต่ดี
ไอ้พวกนั้นน่ะปูเปิมก็กินกันไม่เป็นแล้วก็ซื้อถูกๆพอคนจีนไปเสียราคาหมดเลยซื้อไม่ได้แล้ว
ๆเออมี มันนำมันก็ซื้อไปส่งออกหมดอ่ะ
ซื้อไม่ได้แล้วเปิดอาเปิดร้านอาหารจีนไง
เออต้องมีวัตถุดิบไปหมดนะ
เออแล้วก็เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วแขกที่เมื่อสมัยก่อนนะขับรถเข้าไปในเมืองนะมีแต่แขกครับแขกอินเดีย
แขก แขกอินเดีย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือเป็นแขกอาหรับคนดำที่เป็นเจ้าของธุรกิจจริงน้อย
อืม
มีอยู่ทีผมไปซื้ออะไหล่อะไหล่รถยนต์จะซื้ออะไหล่เข้าเหมืองนะตอนนั้นทำเหมืองอยู่หาที่จอดรถไม่ได้ผมก็ให้ลูกน้องคนดำลงไปอ่ะเอ้ยไปถามอะไหล่ที่ร้านนี้เท่าไหร่ผมก็ไปหาที่จอดรถได้ผมก็เดินกลับมาลูกน้องมันบอกมีร้านนี้มีราคา
ครับ ครับ
ห้าพัน ชิลลิง
อืม
ผมก็ควักเงินออกมาจ่ายเจ้าของร้านมันเห็นหน้าผมไม่ได้ราคา แปดพัน ลูกน้องผมก็บอกเฮ้ยเมื่อกี้บอก ห้าพัน ห้าพัน เนี่ยยูอ่ะซื้อแต่นี่ไม่ใช่นี้อึมซุงกู้ อึมซุงกู้ไอ้พวกต่างชาติพวกนี้รวยพวกนี้ต้อง แปดพัน ไม่ซื้อไม่เป็นไรเชิญไปเลย
ตลกดีอ่ะ <laughs> เปลี่ยนราคาได้
ไม่แคร์ซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไป
อย่างแล้วก็กลับบ้านนะ
มาทำงานเก้าโมงทำงานเปิดร้านเก้าโมงเที่ยงปิดกินข้าวกินข้าวนอนชั่วโมงบ่ายสองเปิด
เปิดสั้น
สี่เงินเอ่อถึงสี่โมงเย็นปิดร้านกลับบ้าน
ๆเปิดสั้นๆขายของ
โอ้โห ที่ผมเล่าตรงนี้ให้ฟังเพราะอะไรรู้ไหมกำลังจะบอกว่าพอคนจีนมาพวกนี้ตายหมด
<laughs> ทำงาน
อ๋อเปิดร้านเก้าโมงเหรอกูเปิดหกโมง พักข้าวกินเที่ยงใช่ไหม
อืม
ไม่มีข้าวถึงเวลาก็ตักมาหลังร้านกินไปขายไปใช่ไหมสี่โมงปิดใช่ไหมร้านคนจีนเปิด
ตลอดเวลา กินไปทำไป เออ
ปิดร้านก็นอนมันอยู่หลังร้านอะ
เรียกได้เรียกได้
เรียกได้
มากี่โมงก็เรียกได้
โอ้โห พี่คิดดูว่ามันมันจะไม่สองแสนคนได้ไงแล้วสิน
เขาหากินง่ายขึ้นไงคนขี้เกียจเยอะ
สมัยก่อนสินค้าก็มาจากอินเดียแขกก็เอาสินค้าอินเดียมาขายถูกไหม
เออ เออเออเออ
พอสินค้าจีนมา
ทะลักมาแล้ว
ทะลักมาละเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยสินค้าจีนก็เริ่มเริ่มมีคุณภาพรูปลักษณ์เริ่มดูดีแล้วนะไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ราคาไม่แพงเอ่อ
อาแต่อินเดียก็ยังเป็นรูปแบบเหมือนเหมือนเมื่อ
มาตรฐานโลกไป
เออเหมือนเหมือนเมื่อสามสิบปีก่อนใช่ไหมโอ้โห
<laughs> ยังเก่าๆแก่ๆเห็นชัด
วางคู่กันนี่มัน สินค้าที่นู่นเนี่ยมันสู้กันด้วยราคา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่ของอินเดียก็ถูกของจีนก็ถูก
เออ
แต่ของอินเดียดูแล้วโอ้โหเฮ้ยไม่ไหวไหว
รุ่นโบราณ
ของจีนมันดูไฮเทค
<laughs> มันพัฒนาไปแล้วอืม
เออเพราะมันก็เลยกลายเป็นตลาดในในคาเรียโกในตลาดในไดเอสลามเนี่ยคนจีนเข้าไปอยู่สองแสนกว่าคนแล้วมันมาสะดุดตอนหลังพอหมดยุคของกิกเวเต้ซึ่งรู้จักพี่ชายผมเนี่ยนะ
อัน อืม
ก็มาเป็นยุคของประธานาธิบดีคนใหม่มากูฟุยมากูฟูลีจริงๆมากูฟูลีเนี่ยเขาจะไม่ได้หรอกคือธรรมเนียมของแทนซาเนียเนี่ยประธานาธิบดีเนี่ยเขาจะเลือกถ้าเกิดสมัยนี้คริสเตียนได้อีกสมัยหนึ่งต้องเป็นมุสลิม
อืม เพื่ออะไรอ่ะแบ่งกันอะแบ่งไง
ไม่มีไม่มีเขียนในรัฐธรรมนูญ
แบ่งเอาเหรอ
แต่ว่าคนเขาเนี่ยมันมันประมาณมุสลิมคริสเตียนอย่างละครึ่งไง
เขาตกลงกันเองหรือว่ามันเป็นเพราะธรรมชาติของ
เอ อ
คนที่ว่ารู้กันเอง
มันรู้กันเองไม่มีเขียนในอย่างอย่างประธานาธิบดีคนแรกจูเลียสไนเยเรเล่
ครับ
จูเลียสเราก็รู้อยู่แล้วว่าคนคนคนคริสใช่ไหม
ครับ ครับครับ
ต่อมาคนต่อมาก็เป็นอาลีฮัสซันฟินจี
อืมชื่อมันก็บอก <laughs> มุสลิม
เอ่อก็เป็นมุสลิมใช่ไหมต่อมาก็เบนจามินอึมคาป้า
เออ
คริสเตียนใช่ไหม
เออ
กิกุเอเต้ก็เป็นมุสลิม
เออ
อ่ามุสลิมเสร็จปุ๊บพอตอนหลังก็เอ่อพอมาก็กลับมาเป็นมากูฟุยมากูฟุยนี่ก็คริสเตียนละในใน
สลับไปสลับมามันมันมันด้วยธรรมชาติของมันเองนะ
ในสมัยมากูฟุยเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากูฟุยเนี่ยก็ตอนนั้นเนี่ยคนจีนเข้ามาเยอะละมันเข้ามาจีนไม่เหมือนแขกแขกนี่มันอาศัยแบบว่าเขาอาศัยที่เขาเสื่อผืนหมอนใบมาอยู่ตั้งแต่สมัยปู่ใช่ไหมเขาฝังรกรากที่นู่น
อืม อืมอืม
เขาสร้างตัวขึ้นมาเขามาคุมเศรษฐกิจในระดับ local แต่เวลาจีนมาเนี่ยมันมาแบบมันมาหลายชั้นน่ะมันมาตั้งแต่ระดับรัฐบาลกับรัฐบาลใช่ไหมแล้วมาระดับกลางระดับวิสาหกิจที่มาลงทุนแล้วมาระดับไอ้คนจีนกองทัพมดข้างล่างอ่ะโอ้โหมหาศาล
ครับ อืม อืม อืม
มันก็เลยแบบมันมามันมาเป็นซีรีส์อ่ะ
เออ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 
มันไม่เหมือนแขกอินเดีย และแขกอินเดียที่ของรุ่นรุ่นที่รุ่นนี้มันเป็นรุ่นสามละมันเป็นรุ่นชิวๆเหมือนเหมือนเราคนไทยอย่างเงี้ย
ครับ สบายแล้ว
ไอ้ชื่อสายจีนมันมันมันเก้าโมงมันก็มาเปิดร้านใช่ไหมเอ่อเที่ยงหยุดแล้วเอ่อบ่ายสองขายต่ออีกสองชั่วโมงกลับบ้านอย่างเงี้ยชีวิตก็เป็นอย่างนี้โอ้โหมาเจอคนจีนเข้าไปเขาปรับตัวไม่ทัน
ครับ ครับ ครับใช่
คนจีนมันก็พอเศรษฐกิจมันขยายตัวเยอะๆช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนเยอะมากูฟุยเขาก็เลยบอกว่า
อืม
จะกลับไปใช้วิธีจูเลียสไนเยเรเล่แต่เขาไม่เขาไม่ประกาศยึดแล้วมาเป็นของรัฐเขารู้ละทำอย่างนั้นก็เจ๊งอีกเขาใช้วิธีนี้เขาบอกว่าไอ้พวกที่ค้าขายกันเวลาเนี้ยเสียภาษีไม่ถูกต้องทั้งนั้น
<laughs> ครับ อืมใช่
โกงภาษีรัฐบาล
มันก็คงจะจริงอะนะอืม
หยุดส่งออกหนึ่งปีไม่ให้มีการส่งออก
อื
มาคำนวณภาษีกันใหม่โอ้โหมหาเศรษฐีติดคุกกันเป็นแถวเลยครับ
ม อืม อันนี้อันนี้เป็นเป็นอะไรเขาเรียก politics นะ
politics
เออ
แต่คนคนที่โหวตให้เขาอ่ะชอบอ่าขวัญใจคนจนลักษณะนี้
อ๋อ ยึดคล้ายๆโรบินฮูดอ่ะปล้นทรัพย์คนรวยไม่ให้คนจนเออเออ
เอ อแต่เขาไม่ใช้วิธียึดไง
เออ
เพราะเขารู้แล้วเคยทำมาทีอีกแล้วมันมันไม่ได้ผลเขาใช้วิธีนี้เขาใช้วิธีอ่ะเสียภาษีไม่ถูกต้องหยุดกิจการก่อนประเมินใหม่ซึ่งจริงๆมันก็มีแหละไอ้ที่เขาคิดเนี่ยมันก็มีส่วนถูกแต่คุณทำอย่างนั้นมันเศรษฐกิจมันพัง
เอออืม จับเลย อืม อืมจริง
เพื่อนผมยังติดคุก <laughs> เคยทำงานกับพี่ชายตอนหลังไปแยกออฟฟิศอยู่เขาประเมินใหม่เฮ้ยเสียภาษีพลอยถูกต้องเปล่าเอาหลักฐานมาดูสิ
เออ เออมันไม่มีทางถูกแล้ว
ไล่โอ้ยตาย
<laughs> ไม่มีทางถูกไม่มีทางถูก
เข้าคุกเฉยเลยครับแล้วพวก
มันจะถูกไปได้ยังไง
พวกแขกเขิกอะไรโอ้ยไปนอนในคุกกันสลัน
จับหมดเลย
จับหมดพอเศรษฐกิจพออย่างนี้เศรษฐกิจมันก็มันก็ถดถอยอย่างรุนแรง
ก็ส่งส่งออกไม่ได้แล้วคนจะอะไรกินอ่ะ
เออจริงๆอะมากูฟุยไม่มาหรอก
ครับ
เดิมเนี่ยจากพอกิกเวเต้ลงปั๊บเนี่ยเขาจะเอาอีกคนขึ้นแต่ว่ามันมีการเถียงกันในพรรคที่นู่นเขาเป็นพรรคเดียวไง
ครับ
พรรค ซี ซี เอ็ม อ่าชามาชามาปินดูซี่เขาเป็นพรรคเดียวเขาเถียงว่าจะเอาใครขึ้นเพราะไอ้สองฝั่งนี้มันไม่ลงรอยกันก็เอ้าไอ้นี่เป็นตายอยู่ขึ้นมาแล้วกันพอขึ้นมาเนี่ยยึดอำนาจเขาก็เลยไม่เดินตามรอยกิกเวเต้คือเปิดเศรษฐกิจเขากลับมาเล่นวิธีแบบชาตินิยมอย่างเงี้ยเศรษฐกิจมันถดถอยคนจีนเนี่ยที่เคยมีอยู่
อืม อืม อืม
สองแสน คนนะหายฮวบไปเลยเหลือประมาณ
กลับบ้าน
สองหมื่น
กลับบ้าน
กลับบ้านตึกรามบ้านช่องในดาวเทาที่สร้างขึ้นมาใหม่ๆตึกสวยๆอะไรทุนจีนทั้งนั้นล้างหมดตอนนี้ไม่มีแล้ว
มันก็ อันนี้พูดถึงปีไหนอะ
ก็เมื่อประมาณคือมากูฟุยเนี่ยเขาเสียไปเมื่อประมาณปีนึงนั่นแหละ
ครับ
อ่า ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ประมาณอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณสองปีกว่าสองปีกว่ามาละเสร็จปุ๊บพอตอนหลังมากูฟุยเสียเป็นเขาบอกว่าเป็น heart attack นะจริงๆเป็นอะไรผมก็ไม่รู้อะอาจจะ
อาจจะเป็น โดนยิงก็ได้ <laughs> ยาพิษก็ได้
อะไรก็ไม่รู้อะไม่ทราบ รองประธานาธิบดีซึ่งเป็นคนของอดีตประธานาธิบดีเก่ากิกเวเต้คนนี้เป็นผู้หญิงนะอ่าซูลูฮูฮัสซันซูลูฮูก็ขึ้นมาจีตอนแรกเนี่ยเขาก็ทางฝั่งของมากูฟุยพรรคพวกมากูฟุยเขาก็ไม่ยอมเขาจะเอาคนของเขาแต่ว่าทางพวกทหารก็ไม่ยอมเหมือนกันถ้าเขาคนคนก็ก็ไปล็อบบี้ทหารก็บอกว่าเฮ้ยตามรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าประธานาธิบดีตายในตำแหน่งรองต้องขึ้นอยู่จะไปเอาคนอื่นไม่ได้ทหารไม่ยอม
เออ ครับ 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 มันตายในวันตำแหน่งอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยส้มหล่นทั้งนั้นที่ตอนเป็นมากูฟุยเอาผู้หญิงคนนี้มาเนี่ยก็เห็นว่าเออเป็นคนแซนซิบาร์ก็เงียบๆไม่มีบทบาทอะไรก็คิดว่าคุมได้กลายเป็นส้มหล่นทีนี้พอผู้หญิงคนนี้ประธานาธิบดีซูลูฮูขึ้นมาเนี่ยเขาก็เขาเป็นคนของ ว่ากันว่าเป็นคนของกิกเวเต้นะเขาก็กลับมาเปิดเศรษฐกิจใหม่
อืม เสรีเหมือนเดิม
เสรีเหมือนเดิมก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำการค้าได้แล้วแต่ว่าเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดพี่โควิดมาพอดี
ครับ ปิด
เลยยาวเลยโอ้โหตอนนี้แบบเศรษฐกิจมันก็เลย
แย่อย่างเดิม
ดาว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 ไปเรื่อยแต่ว่าทรัพยากรเขายังเยอะนะถ้าจังหวะมากลับมาเนี่ยเขาก็ยังพัฒนาต่อไปได้
อ๋อสถานการณ์ปัจจุบันเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ปัจจุบัน
คราวนี้เรามองว่าแทนซาเนียก็ยังอยู่ในวงจรที่จีนจะเข้าไปสนับสนุนไหมหรือว่าจะมีส่วนในการพัฒนาเศรษฐกิจไหมถ้าเรามองในแง่รัฐบาลนะตัวรัฐบาลเองอะรัฐบาลใหม่กับจีนนี่รักกันไหม
คือ คือจริงๆจีนน่ะเขาสนับสนุนอยู่แล้วล่ะเพราะเขามองเวลาเขามองเขามองภาพภาพกว้างนะเขามองไกลนะ
ครับ ครับ
ไอ้ประธานาธิบดีคนนี้คนนู้นขึ้นมามันเป็นเรื่องชั่วคราวพอหมดยุคก็ต้องเปลี่ยนเหมือนฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ อ่าฮะ
สมัยหนึ่งสมัยควิโนโอ้โห pro อเมริกันจ๋าเลยจะรบกับจีนใช่ไหม
<laughs> ใช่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 
พอเปลี่ยนมาเป็นดูเตเต้ดูเตเต้แกแกเล่นเกมเป็นเนี่ยแกรู้ว่า
ใช่แต่ก็ฉลาด
อ่าก็ฉลาดแกก็พลิกพอหมดดูเตเต้ตอนนี้จะหมดเทอมแล้ว
ไม่รู้จะเป็นใครไม่รู้จะใคร
มันก็อาจจะพลิกกลับแต่ทีนี้จีนเขาก็มองออกว่าระยะยาวเนี่ยเคนยาแทนซาเนียเนี่ย
ก็ยังไม่รู้ อืม อืม
สำคัญยังไงก็ต้องประสานสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งแทนซาเนียนะเขามีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวพันกับจีนเนี่ยมานานตั้งแต่สมัย
อ๋อ
โมลิมูจูเลียนไนเรเล่
อืม
ไอ้โมลิมูนี่แปลว่าครูนะเขาเรียกไอ้ Father the Nation เนี่ย
ครับ
ก็สมัยนู้นนายกโจแกมาที่แอฟริกา
ครับ
แกมาหา นายเลเล่แล้วมาสร้างทางรถไฟทาซาร่าให้อ่ะเขาสาบสัมพันธ์เข้ามาตั้งแต่สมัยนู้นแล้วอ่ะสมัยที่คนจีนยังไม่มีจะกินน่ะและยังอุตส่าห์มามามาช่วยแทนซาเนียมีอยู่ทีหนึ่งตอนที่อเมริกาเดินสายแอฟริกาพอแอฟริกาเนี่ยแต่เดิมก็เป็นอาณานิคมของยุโรปถูกไหม
ครับ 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 ใช่
ยุโรปก็เน้นสู่ทรัพยากรใช่ไหมฮะพออเมริกามาเป็นใหญ่อเมริกาก็มองว่าเออไม่สนใจถูกไหมฮะพอจีนวางยุทธศาสตร์จะเข้ามาพัฒนาแอฟริกาอเมริกาก็รีบเดินสายมาบอกเอ้ยอย่าไปเชื่อใจจีนนะเชื่อไม่ได้นะเดี๋ยว
ครับ ครับ ครับ
debt trap นะ
ครับ
กู้เงินจีนแล้วเดี๋ยวจะต้องเป็น
ยึดโดนยึด
ยึดโดนยึดนู่นนี่นั่นก็ไอ้คนร้องเพลงนี้นักร้องนำก็อเมริกาแหละแล้วก็ลูกคู่เนี่ยก็อังกฤษออสเตรเลียใช่ไหม
<laughs> ประจำ
เออประจำแคนาดาแต่ถ้าเสียงมันยังไม่ดังมากพอก็รับรับสมัครนักร้องประสานเสียงเพิ่มอีก
<laughs>
เกาหลีใต้ญี่ปุ่นมาช่วยกันร้องหน่อยอ่ามาเป็นลูกคู่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก็ก็เดินสายพูดให้คนให้คนแอฟริกากลัวจีน
เอามาช่วยกันช่วยกัน <laughs> ครับ
มีอยู่ทีหนึ่งที่ ใน ไดเอสลามแทนซาเนียนะ
ครับ
อเมริกาก็ไปพูดเป็นรู้สึกตรงเป็น Secretary of State หรือใครผมจำไม่ได้
รัฐมนตรีต่างประเทศหรือเปล่า
ก็บอกเอออันน่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเขาบอกว่าเนี่ยจีนนี่ไว้ใจไม่ได้นะนู่นนี่ปรากฏว่าทางผู้แทนแทนซาเนียสวนกลับมา
เออ ครับ
ตอบกลับมาว่าบอกอย่าไปไว้ใจจีนให้ไว้ใจอเมริกา
ครับ
ทางแทนซาเนียก็สวนเลยก็บอกว่าขอโทษนะความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับแอฟริกาเนี่ยเทียบกับอเมริกาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ลึกซึ้งและยาวนานกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณอย่ามาพูดอย่างนี้เรา
สายลายสายลาย
เราคบกับจีนนานกว่าคุณ
ครับ ครับ
สมัยที่จีนมาช่วยเราสร้างรถไฟคุณอยู่ที่ไหน ตอนนั้นจีนยังไม่มีกินเลยจีนมาช่วยเราอะ
ครับ
เราคบกันมาตั้งแต่สมัยนู้นอะลึกซึ้งกว่า
ครับ
ยาวนานกว่า
ครับ
คุณเป็นใครคุณมาพูดคำนี้
อืม
เขาตอบกลับเหมือนอย่างเร็วๆนี้ที่มีมีคลิปอะที่ประธานาธิบดีไอ้ที่เคนยาเขาออกมาพูดอะ
ครับ ครับ ครับใช่ใช่ใช่เออ
เออ
Kenya, Africa does not need lectures. Kenya, Africa needs friends willing to work with us.
ไม่ต้องเลคเชอร์
เออไม่ต้องมาเลคเชอร์
<laughs> มันจะสอนเราอยู่เรื่อยเลย
Based on China telling us what we need. It is a partnership of friends working together to meet Kenya's social economic agenda. We needed this facility to be able to cater for those demands. And China was there when we asked for partnership in developing it. They were there ready to walk with us hand in hand. And that indeed is what you call a friend.
ครูคุณชอบมาเลคเชอร์เราเราไม่ใช่ลูกศิษย์คุณนะอะไรมานั่นนะ
เราไม่เชื่อ แล้วเดี๋ยวนี้เขาหลายๆประเทศนะไม่ว่าประเทศตามหมู่เกาะคาริบเบียนอะไรก็ตามเนี่ยมีนายกมีอยู่ประเทศหนึ่งที่นายกเป็นผู้หญิงอ่ะ
อ่าฮะ
พูดเหมือนกันเลยพูดเหมือนกันเลยบอกว่าอย่ามาบังคับให้เราเลือกข้างเราฉลาดพอที่จะรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนของเราคุณไม่ต้องมาคิดแทน
อืม อืมครับ ครับ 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 ใช่ใช่ใช่
เรารู้นี่แหละ
ชอบมาสอนนู่นสอนนี่แล้วบอกว่าเฮ้ยคนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีนะเราเก่งคนเดียวนะอะไรมันก็ฟังแล้วมันน่าเกลียดมากอเมริกาก็เป็นชอบเป็นอะไรนะผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> สอนคนอื่น
เขาก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่จริงๆแหละแต่ว่าเขาเขาขาลงไง
จริงอ่ะจริงอ่ะแต่ว่ามัน
เขาขาลงแหละ
<laughs> มันเออใช่ใช่ก็อาจจะลืมไปว่ามันไม่ไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนแต่ก่อน
ลืม ลืมตัวลืมตัวอย่างที่เขาไปพูดที่แทนซาเนียไงเห็นไหมแทนซาเนียเขาตอบกลับมาเลยคุณรู้ไหมประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์จีนแทนซาเนียเนี่ย
เออใช่ ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่รู้เรียนอะไรมาเลยแล้วมาพูดอย่างเงี้ยมันก็เสียเออ
เอ อคุณรู้ไหมว่าเราคบกันมานานขนาดไหนอ่ะ
อันนี้นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าไม่ได้ฟังกัปตันพูดผมไม่รู้เนาะคือเราก็รู้รู้แค่คร่าวๆว่าความสัมพันธ์ดีเนาะแต่โอ้โหมันลึก่ซึ้งขนาดว่าโจยไหลเคยไปเยือนนี่มันไม่ใช่เล่นแล้ว
ใช โอ้ยมีรูปที่ออฟฟิศผมยังมีเลยประธานาธิบดีโจไหลโจไหลนี่ไม่ใช่ไปที่ไหนง่ายๆนะพี่
เออ เลย เออ เออเออใช่ใช่เขาจะออกนอกประเทศทีไม่ใช่เรื่องสนุกนะเขาล่ะเออ
เออ มีไปเยือนพม่าเยือนอินเดียสมัยเนรูแล้วไปบันดุงที่อินโดนีเซียอะไรโอ้ยไปไม่กี่ครั้งหรอกครับ
เออ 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 ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าให้ความสำคัญของแทนซาเนียเยอะ
ไม่ธรรมดา ให้ความสำคัญมาก
งั้นแทนซาเนียก็น่าจะมีโอกาสที่จะเจริญต่อไปได้ถ้าเกิดว่าจังหวะดีๆหน่อยเนาะ
อันนี้เคนยาก็เหมือนกันเคนยาเนี่ยก็ก็ก็
ครับ เคนยาแล้วก็ยังไงก็เหนือกว่าแทนซาเนียเนาะในเรื่องเศรษฐกิจแน่นอนที่เราเราฟังดูเนาะ
มันก็เป็นประเทศใหญ่ทั้งคู่แหละประชากรก็เป็นพวกสวาฮิลีเหมือนกันแต่ว่าเคนยาเนี่ยเขาการพัฒนาเขาไม่ได้สะดุดไงเขาไปเรื่อยๆเขาก็เหมือนเหมือนเมืองไทยอ่ะเขาเขาพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างอย่างแทนซาเนียเขาเขามีมาสะดุดตรงช่วงที่ว่าไปยึดกรรมสิทธิ์ของเอกชนเขาก็เลยตรงนั้นอ่ะมันถอยไปยี่สิบปีเลยนะพี่
อืม ครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะสรุปคลิปของแอฟริกาตะวันออกประมาณนี้ก่อนเนาะเพื่อจะได้ให้กระชับแล้วก็มีประเด็นชัดเจนเนาะก็วันนี้เราได้สรุปว่าเรามีความรู้เบื้องต้นในประเทศแทนซาเนียค่อนข้างลึกซึ้งละ
ครับ ครับ ครับ
โอ้ลึกซึ้งขนาดว่าประธานาธิบดีคนไหนทำอะไรมาเราก็เข้าใจละเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะขอพูดเรื่องแอฟริกาตะวันออกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอาจจะเป็นเจาะลึก
เป็น One Belt One Road
ทางด้านอื่น ทางด้านอื่นไปนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณกัปตันนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ